ครับนักร้องต้นแบบสาวเสียงคุณจินตลาผู้ลาภนะครับ
นั่งเมื่อมองท้องทุ่งเมษา ดอกจานบานกลางทุ่งนาแดดกล้าลมร้อนผิวกาย คิดถึงพี่ที่อยู่แดนไกล สงกรานต์บ้านนาคราใดพี่ชายได้มวนนำกัน ปลายปีนี้มีงานบ้านเฮา น้องเฝ้ารอคอยอ้ายมาบ้านนาเฮาแสนสุขสันต์ หวัง ว่าอ้ายคงไม่ลืมวันสองเฮานัดพ่อนากันวาดฝันเป็นวันสดใส บุญ หนุนนำได้ทำความดี วันใดน้องคิดถึงพี่น้องนี้มีกำลังใจ ถึงยากจนอดทนสู้ไว้ เมื่อยามสองเราห่างไกลขอใจเราไม่ห่างกัน คอยอายคืนท้องทุ่งดอกจานยืนต้นรอสายฝนลางคล้ายดังน้องคอยความฝัน สัญญาใจคงไม่เป็นมันนั่งมองลมพัดดอกจานอายนั้นคือทอดบ่นอ บุญ หนุนนำได้ทำความดี วันใดน้องคิดถึงพี่น้องนี้มีกำลังใจ ถึ ยากจนอดทนสู้ไหว เมื่อยามสองเราห่างไกล ขอใจเราไม่ห่างกัน คอยอายคืนท้องทุ่งดอกจานยืนต้นรอสายฝนหลังคล้ายดังน้องคอยความฝัน สัญญาใจคงไม่เป็นมันนั่งมองลมพัดดอกจานไอ้นั้นคือทอดบ่นอ
จบไปแล้วนะครับสาวทุ่งดอกจานครับสวยๆพี่น้องเขานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของนางสาวสวรักษ์พวงวงศ์นะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลนานวลนะครับ โดยท่านนายกมิตรจันหง่อมนะครับสุดยอดมากๆครับผมเบอร์นะครับผม มาเลยรับใจมอบได้เลยครับตอนนี้ครับผมในส่วนของ ดอกไม้ช่อดอกไม้พวงมาลัยนะครับพวงละ20 บาทพี่น้องนะครับเอาประมาณ
ค่ะ
พวงหนึ่ง20 บาท2คะแนนนะครับในหนึ่งชุดนี่มีอยู่5พวงนะครับ 100 บาทนะครับ
ค่ะ อ่า 100 บาทนะคะก็ได้10
ครับผม
คะแนน
ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนนะครับนี่มีผลนะครับ
ค่ะ
กับนักร้องกับหางเครื่องนะครับในตรงนี้นะครับ
กับผลงานเพลงสาวทุ่งดอกจานนะคะ
ท่าน ครับผมเข้ากับบรรยากาศนะครับดอกจานบานนะครับของอำเภอสนมของเรานะครับโดยท่านว่าที่ร้อยโทสกุลแสนมั่นนะครับนายอำเภอสนมนะครับ
ค่ะท่านนายอำเภอสนมประธานคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ครับผม ถือว่าท่านได้ให้ความสำคัญนะครับในตรงนี้เมื่อสักครู่ท่านก็ได้มามอบรางวัลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาลัยนะครับในส่วนของช่อดอกไม้นะครับถือว่าท่านได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ขอบคุณในส่วนของคณะผู้การตัดสินนะครับทั้ง3ท่านไม่ว่าจะเป็นท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านนพรัตน์ตรงศูนย์นะครับท่านสวัยดวงสิมานะครับท่านสมาชิกสภาเกษตรกรเกษตรนะครับจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านแสงจันทร์สะสมนะครับท้องถิ่นอำเภอสนมนะครับถือว่าท่านเป็นผู้มีความรอบรู้และก็ผู้ทรงคุณวุฒิเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับ
หลากหลายนะคะคณะกรรมการมาจากหลากหลายสาขานะคะมาจาก
ครับผม
หลากหลายความสามารถมุมมองที่
สวัสดีพี่น้องครับตำบลนานวลนะครับท่านมิตรจันง่อมนะครับนี่